ข้าชื่อ สุพรรณกัลยา ข้าเกิดวันเสาร์ ปีมะเส็ง พุทธศักราช สองพันเก้าสิบแปด เป็นลูกสาวของพระมหาธรรมราชา มีน้องชายสองคน คือเจ้าดำกับเจ้าขาว เมื่อแพ้ศึก ข้ากับน้องชาย พร้อมด้วยเจ้าเหนือหัว คือพระมหินทราธิราช แต่ท่านมาถึงเกตทูเบิล เมืองมอญ ท่านเสียชีวิตลง เขาจึงสั่งให้พ่อของข้าเป็นมหาอุปราช เป็นผู้ครองราชย์กรุงอโยธยา ข้าพร้อมกับไพร่พลและน้อง เพราะน้องข้าไม่ยอม จึงให้ข้ามาด้วย เราช่วยเลี้ยงเขาจนโต ข้าจากบ้านเมืองมาเมื่อวันพุธเดือนสี่ปีมะเมีย พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ข้าคิดถึงบ้าน คิดถึงมัน คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่เหลือเกิน